ตาแล้วการสักพวกโรคข้อเสื่อมโรคปวดกระดูกพวกเนี้ยมันไม่เหมือนกับเป็นแก้พิษเนาะ
บ่
แล้วทีเนี้ยวิธีการสักโรคพวกเนี้ยทำยังไงครับ
เอาไปตามเส้นมันเลย
ตามเส้น
ตามเส้นบ่อนปวด
ดูที่เส้นที่มันปวด
แม่น
สมมติว่าปวดหัวไมเกรนอย่างเงี้ย
ปวดหัวไมเกรนนั่นบ่ได้เอาน้ำมันได้บาดนี่
ครับ
เอายาแก้สารพิษนี่ได้
เอาแก้ยาพิษธรรมดา
เออ แก้เจ็บหัวนี่ เอายาแก้พิษต่างๆ นี่ล่ะ
เออ เออ
เออ แก้ยาชุ่มยาตอดนี่ล่ะ
เฮ็ดของใด
เฮาก็มาสักนี่แหละนี่ สักสามข้องนี่
ขมับนี่นะ
ขมับนี่แหละ เทิงหูนี่
บอก
เออ จักหน่อยเฮี้ยงกันขึ้นไปสามข้องเด้อนี่
เป็นเส้นเลยบ่
เออ จุด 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 เปิดผมแล้วก็จุดยาสัก จุดยาสัก คันเลือดออกนั่น มันสิหายภายในอันเฮาสักหั่นละ
ครับ
เออ อันเจ็บหัวแฮงๆ นี่
เออ
เลือดออกได้ เลือดดำ
แสดงว่าเป็นจุดๆๆ หลายร้อยจุดเลยเนี่ย
บ่พอ 50 จุดดอก
บ่
เออ บ่พอ
แต่คือเป็นจุดๆๆ บ่ได้ลากเนาะ เอา
เออ เออ บ่ได้ลาก
จุดๆ
เออ
แต่เฮ็ดสามเส้นเนาะ ให้สามข้อง
เออ เนาะ เฮ็ดสามข้อง ข้องละห้าหกเจ็ดจุดก็พอ
เฮ็ดจากข้างล่างไปข้างเทิงหรือข้างเทิงไปข้างล่าง
เอาแต่เทิงหูขึ้นเทิง เลือดมันสิดันกันอยู่หั่นล่ะ
จังซี่บ่นี่
เออ แม่น เลือดมันสิดันกันอยู่หั่นล่ะ
มองทัดหูจังซี่บ่
เออ บ่อนติด แล้วก็ยับขึ้นมา แล้วก็ยับขึ้นมา
อ๋อ โอเคครับ จากล่างขึ้นเทิงเนาะ
เออ จากล่างขึ้นเทิง บ่อนมันกว้าง เฮาก็เอาหลายตุ่ม บ่อนห้อมๆ นี่ก็เอาห้าหกตุ่มปกก็พอ
อ๋อ
ยับไปนี่ก็เอา
อ๋อ รวมกันกับประมาณบ่เกิน 50 จุดเนาะ
บ่เกิน 50
อ๋อ ครับ แต่ว่ามองใกล้ๆ หูนี่ มันก็เป็นจุดน้อยๆ
เออ หลาย มันก็ตีวงไปคือ
ครับ คันมองข้างเทิงก็จุดก็สิหลายขึ้นกว่าเก่า
หลายขึ้นกว่าเก่า คือปลาบ่อนนั่นล่ะ
อันนี้คือปวดไมเกรน แสดงว่าคันปวดสองข้างก็ต้องเฮ็ดสองข้าง
เฮ็ดสองนั่นแหละ เอาเลือดออกทั้งสองเลย แต่ว่าคันทางนี้ออกหลายแล้ว ทางพี้บ่อยากออกปานใด คือว่ามันมาทางพี้หมดแล้ว เออ ให้สังเกตจังซั่น
แล้วความลึกของเข็มสักล่ะ ตากำหนดจังใดว่าให้
กำหนด เอามือเฮานี่แหล้วกำหนด สักแฮงก็ให้มันส่ำเก่า สักค่อยก็มันเข้าส่ำนั้น
นี่มันเข้าไปนิดนึงอะเนาะ เข้าส่ำใด
นิดเดียว เคิ่งในหมากงาหั่นล่ะ อย่างสูง
เคิ่งในหมากงา
เออ
ประมาณมิล 2 มิล
ว่าง
เลือดออกหลายบ่
คันถืกบ่อนมันปวดนั่น สักน้อยๆ นั่นก็ยาวโลดได้ ยาวลงมาคอโลด บ่พอ 30 นาทีดอก เบาวงเลย คันเลือดออกแล้วมันบ่ดัน อันตัวมันเจ็บนะ
แต่เลือดออกบ่หลายแม่นบ่
เออ คันเลือดออกบ่หลาย ย่ำให้มันออก
บ่
เออ ย่ำให้มันออก คันออกหลายจอด
เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ ถ้าเลือดออกหลายเกินเฮ็ดจั่งใด หรือห้ามเลือดจั่งใด
มันบ่เกินดอก
บ่
หมดพิษอันมันปวดน่ะก็เซา บ่มีเกิน
ครับ แล้วเวลาเฮาสักเนี่ย เลือดออก แสดงว่าคนที่เป็นโรคแบบเลือดบ่หยุดไหลจั่งซี้แหม ก็สิสักบ่ได้แม่นบ่ กะซั่น เวลาคนเลือดแข็งโตช้า
โอ้
คนเป็นโรคเลือดอะ ห้ามบ่
มันบ่ได้เกี่ยวกับกันเด้
บ่
ขอตั้งแต่ว่าแก้ตัวมันเจ็บนี่ ได้
ครับ ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับ อันนี้คือปวดหัวเนาะ
เออ ปวดหัว เขาว่าเจ็บหัวดิบ
คันปวดกลางหัวก็จิ้มกลางหัวบ่ ช่วงใด
เออ เท่านั้นแหล้ว
บ่
สักพี้ก็ยานี่ ทางพี้มันสิโยบเลยน่ะนะ ว่าแต่ระเวิงหัวนี่ เลือดออก
เอาขมับเป็นหลักเนาะ ขมับ
เออ นี่ละ นี่ละ เหน็บดอกนี่ละ สามข้องข้างละสามโลด
ครับ
เจ็บพี้ก็สักพวกประดับประดางหั่นล่ะ บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าเอายาเฮาเข้าไปฝังไว้
เออ
เออ ให้มันเซา
ครับ แสดงว่าไมเกรนก็มีคนมา ปวดหัวก็มีคนมาสักคือกัน
สักคือเก่า
ครับ
แม่นเป็นวิน ตีงแฮงบ่ได้ มืนตาบ่ได้ ก็มืนตาละฮากโลดนี่กัน บางคนก็สัก บางคนก็พ่นยาให้กินก็เซา
ปวดต้นคอล่ะ
ต้นคอนี่มันบ่แม่นไมเกรนเด้ ต้น
เออ นั่นล่ะ
เออ มันเป็นเนือยเด้
เออ นั่นล่ะครับ โอ้ย ปวดต้นคอยามมื้อเช้า ปวดนั่นปวดนี่
ต้องกินยาต้ม
ต้องกินยาต้มบ่ให้สัก
บ่ให้สัก
อ๋อ แต่ว่าคันปวดข้างเดียว ปวดไมเกรนเนี่ยสักได้
สักได้
โอเคครับ แล้วปวดเบ้าตาล่ะ สักได้บ่
ปวดเบ้าตาก็บ่แม่น มันคนละอย่างอยู่บ่
คนละอย่าง
เออ คนละอย่าง แล้วมันเกี่ยวกับเส้นสายตาเด้ เออ แต่ว่าอย่ามาเฮ็ดใกล้บ่อนเส้นสายตานี่ เออ อย่ามาสักใกล้
ครับ
จั่งว่าเอาปี
ครับ แล้วคันถ้าปวดหน้าเนี่ย มีการสักยาอยู่หน้าบ่
บ่
บ่ เฮาบ่แตะหน้าเลยเนาะ
บ่ บ่แตะเลย
อันตรายเนาะ
อันตราย
โอเคครับ แล้วคันถ้าปวดหลังปวดคอล่ะยะตา ปวดหลังเสีย ปวดหลัง ปวด โอ้ย ปวดบั้นเอวสิ สักได้บ่
เข้าน้ำมันบัดนี้ ตัวนี้สักบ่ได้
บ่
บ่แก้
บ่แก้ ต้องแก้ ต้องสักน้ำมัน
ต้องสักน้ำมัน
น้ำมันเฮ็ดจากอิหยังครับ
น้ำมันเยื่อง น้ำมันหมูลึง
จากสัตว์แม่นบ่ เลียงผาบ่
เลียงผาเหรอ
ครับ น้ำมันเลียงผา
แล้วก็
ครับ
โอ้ น้ำมันนี่ผสมกันหลายตัวอยู่เลย
แสดงว่าเป็นน้ำมันสัตว์
ควายดอนกับเขานะ
ตาเป็นคนเตรียมเองเลยบ่
ฮะ
ตาเป็นคนปรุงยาเองเลยบ่
โอ้ย ปรุงเอง
ครับ มีควายดอนเนาะ กระดูกควายดอนบ่หรือหยัง
บ่ น้ำมันมัน
อ๋อ เอาน้ำมันมัน เอาเนื้อมัน แล้วก็เอาปาดเอาเนื้อมา แล้วทีนี้น้ำมันของมันแม่นบ่
เออ เอาแต่ตอนน้ำมันน่ะ
เออ ตอนน้ำมันมันมา
แล้วก็งูเหลือมก็เอาแต่ตอนน้ำมัน มันเป็นหน่วยเป็นหน่วย
น้ำมันงูเหลือม มีควายดอน มีงูเหลือม แล้วก็มีเลียงผา
ม้าขาว
ม้าขาว
คันยาครบปานนี้ โอ้ เสือเด้
สี่โตบ่
เสือน่ะ
เสือบ่
เสือ
หาเสือบ่ เสือหยัง เสือขาวหรือเสือโคร่ง
เสือหยังกะยา ว่าแต่น้ำมันเสือ
น้ำมัน
เสือ
อ้าว ทุกมื้อนี้เสือมันมีเหรอ เอาน้ำมันมาใส่
บ่มีก็แนวของมัน คันมีก็เอาใส่ คันบ่มีก็ ตามจริงมันสิมีแต่งูเหลือม แล้วก็น้ำมันหมูลึง
เฮ้ย หยังก่อ หมูลึง
หมูลึงแถวเฮาบ่มี
หมูลึงคือหยังครับ
มันก็อยากคือหมานี่ล่ะ แต่โต
หมูป่าบ่
บ่ ตีนหมาอยู่ แต่ว่ามันอยู่ฮูคือหนูนี่ ใหญ่ส่ำบักโตนน่ะ
จอนฟ้อนบ่
บ่
แถวนี้บ่มีหรอมาหมูลึง
บ่ มีแต่
ภาคใต้ มีในป่าบ่ มีภาคใต้
เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นมันดับแล้วบ่หมูลึง
อ๋อ แสดงว่าน้ำมันนี่ เลียงผา ควายดอน งูเหลือม ม้าขาว เสือ หมูลึง
เออ
แต่อาจสิบ่ครบก็ได้
บ่ครบก็ได้
อย่างน้อยต้องมีอย่างที่สำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดนะให้ได้เลียงผา
เลียงผาขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
ครับ น้ำมันเลียงผาสำคัญที่สุด
มันหังว่ามีได
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
คุมื้อนี้ มื้อคืนนี่เขาก็ส่งมาให้ขวดหนึ่งนี่
เลียงผามาแต่ไส
เอามาแต่ภูอีหยังเกาะ
ภูชี้ฟ้า ภูแล
บ่
ภูทอก ภูเจ้าก่อ
เขาใหญ่ เขาใหญ่
เขาใหญ่บ่
โอ้ คันเขาเห็นเขาก็จำเฮาแล้วเนาะ เขาลักขึ้นไปยิง
ครับ
ทั้งเสือทั้งหลายแนวแล้วอยู่หั่น สัตว์อยู่หั่นหลายแนว
แล้วปกติที่ตาเป็นคนเตรียมตำรับยาเนี่ย มีประมาณกี่ชนิดครับ สัตว์ที่ใช้ สาม ควายดอน เลียงผา งูเหลือม
ม้าขาว
ม้าขาว ประมาณสามสี่ตัวเนาะ
หมูลึง
หมูลึง
แล้วก็จำพวกนั่นเลยคือบ่ไล่ไป
อีหยังครับ
เสือก็เอาแล้วบ่
เสือเอาแล้ว แต่หมายถึงว่า เพราะว่าตาบอกว่าเฮาได้บ่ค่อยครบ
บ่ค่อยครบ
แล้วเนี่ย ส่วนมากเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีประมาณสามสี่ชนิดแม่นบ่
เท่านั้นน่ะ ตามจริงคันได้หมดครบนี่
ก็ดี
โอ้ย มันก็ครบสูตรยาเนาะ มันก็หมดเท่านั้นแหล้ว
คือบ่หาให้มันครบซะนะ
สิไปเอานำอยู่ไส
มันสิเซาปวดบ่คันบ่ครบ
ก็ว่าผู้เซาก็เซาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เอ็นขอดก็เซาอยู่
ครับ
มันไปดีน้ำมันเยืองนี่กับน้ำมันม้าขาวนี่ ก็ยังจะชื่อมันนั่นแหล้ว ไปเอาอยู่ม้าทหารตาย
อ๋อ
ได้มาแต่พุ้นล่ะ ดูกมันก็มาเข้ายาดูก
ครับ
มาผลกิน
ครับ
นี่ก็ได้
ครับ ปวดนี่ใช้สำหรับปวดอิหยังแหน่บ่ตา ปวดเอว ปวดหลัง
เฉพาะเส้นเลย
ปวดเส้น ปวดเอ็น
ปวดเส้น ปวดเอ็น
คำว่าเส้นนี่หมายถึงเส้นเอ็นหรือเส้นประสาท เป็นทุกอย่าง
หมดทุกอย่างอยู่ในกระโตเฮานี่ล่ะ คันเส้นนี่แม่นเอ็นหมดทั้งนั้นแล้ว
สมมุติผมปวดเอวเนี่ยเฮ็ดจั่งใดครับ
สักอีก
เฮ็ดจั่งใด สักหม่องใด
สักแอวมาแล้ว
สักเอว บั้นเอวต่ำๆ นี่นะ
เออ
สักหม่องใด ไขสันหลังหรือหม่องใด
สักบ่อนผ่าหัดนั่นแหละ
แต่หางม้าบ่
แต่ช่วงพี้ก็มาคุ้งช่วงพี้แหละ
สองข้างเลยนะ
เออ อันสักนะ
เออ
สักสามข้องพอ
สักน้ำมัน
เข้าน้ำมันนี่แหละ
สักหม่องไขสันหลังหรือว่าสักข้าง
ๆ บ่ สักข้างแล้วตรงเลย
ตรงสันหลังเลยบ่
ตรงสันหลังเลย
หม่องหางม้าเลยบ่ หม่องก้นกบเลยบ่
แม่น
เฮ็ดเป็นสามข้องไง รอยเฉียงบ่
เออ
เป็นจุดๆ จังซี่บ่
จุดๆ หรือว่าเป็นขีด จังซั่นนะ น้ำมันก็ คันเฮาบ่จุดก็ลวดไป
ลวดเลยบ่
เออ แต่ว่ามันเปลืองในคันลวดนะ
ต้องจุดๆ แม่นบ่
เฮ็ดเป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด
จังซี่บ่นี่
คือน้ำ แม่น คือน้ำหยอดใส่นี่ล่ะ
อ๋อ จุดๆ จังซี่เลย เป็นสามข้องคือจังเส้นจังซี่เนาะ
เออ บัดนี้เฮาสักแล้ว เดินน้ำมันใส่กันบัดนี้ ค่อยนวดบัดนี้
หมายถึงว่าเอาน้ำมันนั่น เอาน้ำมันที่สักกันละมานวดตื่ม
บ่ อันน้ำมันเฮาจุดจุดจุดไว้น่ะก็พอแล้ว
อ๋อ โอเค เลือดออกหลายบ่
บ่ บ่มีเลือด
จุดซื่อๆ เนาะ
แม่น
คันปวดข้างๆ อ่ะ ก็ต้องสักหม่องข้าง
ๆ ตึกใส่เอ็นโลดนะ ปวดใส่สักหั่นเลยนะว่า
คันปวดหลังปวดสะบักก็ขึ้นมา
เออ ตามจังซั่นล่ะ
อ๋อ ก็เป็นจุดๆ เรื่อยๆ ปวดที่แกนไขสันหลังเลย
แม่น เอาบ่อนหัวส่งหัดนั่นล่ะ
คันปวดขาล่ะ
ปวดขาก็ตามลำขานั่นล่ะ
บ่
มันบ่ปวดหมดขาเลย มันสิปวดตามเส้นนี่ นี่ นี่ มานี่ มานี่ มา
แม่น มัน
ตามจ่อง เองนี่
มันจ่อง
เฮาก็เน้นตัวนี้แหละ เส้นมันอยู่นี่นี่
ตาจับ ตาจังฮู้บ่ หรือว่าให้เขาบอกเอาว่าปวดตรงไหน
อันมันได้สักอยู่เรื่อย มันฮู้โลดนะ
บ่
มันประสบการณ์ ข้างทั้งพี่บ่สู้ได้สักดอก